ผู้บุกรุกทั้งแปดคนตายทั้งหมด ภายในคฤหาสน์จงเจ้าโสเสียงที่ขมวดคิ้วไปมากับกระดาษคำสั่งสีทองทันใดนั้นเขาก็กล่าวต่อจงซาน จงซานข้าคงไม่สามารถเดินทางไปยังภูเขาป้าเหมือนได้แล้วข้าจะต้องกลับไปยังสำนักทวนเหล็กทันที เจ้าจะไปตอนนี้เลยยังไงเหรอจงซานนั้นถาม ถูกแล้วข้าต้องไปตอนนี้เลยดูเหมือนว่าการเดินทางมาถึงเมืองสวนครั้งนี้จะนับว่าถูกต้องแล้วไม่เช่นนั้นข้าคงไม่สามารถได้รับรู้อันตรายที่สำนักของข้าจะต้องพบเจอ เทียบกับความเป็นความตายของสำนักแล้วเรื่องของภูเขาป้าเหมือนนั้นไม่สามารถนำมาเทียบได้เลยข้าจะต้องกลับไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พ่อบ้านเตรียมม้า จงซานเรียกบ่าวที่อยู่ด้านนอกเขาเข้าใจความเร่งด่วนเรื่องนี้ดีดังนั้นจึงเร่งรีบสั่งการโดยที่ไม่ไต่ถามเพิ่มเติมอีก ครับนายท่านใครบางคนที่ด้านนอกตอบรับ จงซานนั้นเดินออกมาพร้อมกับเทียนหลิงเอ๋อมาส่งเจ้าโสเซียงที่หน้าประตูพ่อบ้านเร่งรีบนำป้ายหยกนำมามอบให้จงซานก่อนที่จงซานจะส่งต่อให้เจ้าโสเซียง ในเวลานี้ประตูเมืองได้ปิดแล้วแสดงป้ายหยกนี้และพวกเขาจะเปิดประตูให้เมืองให้กับเจ้า ขอบคุณ เจ้าโสเซียงนั้นพยักหน้าขึ้นม้าและเร่งรีบจากไป จงซานทำไมเจ้าปล่อยพวกมันสองคนไปล่ะเทียนหนึ่งเอ๋อสอบถามจงซานออกไปทันทีหลังจากที่เจ้าโสเซียงไปแล้ว ปล่อยพวกมันไปยังไงเด้อ <laughs> แค่ปล่อยไปก่อนหน้านั้นเท่านั้นครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าที่ช่วยเหลือจงซานกล่าวชื่นชมเทียนหลิงเอ๋อด้วยรอยยิ้ม อืมเทียนหลิงเอ๋อนั้นยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว เหล่าบ่าวไพร่ที่ช่วยกันทำความสะอาดหลังจากการต่อสู้จบจงซานที่นำเทียนหลิงเอ๋อไปยังอีกลานบ้านแห่งหนึ่ง ในเวลาเดียวกันหญิงหลางที่วิ่งเข้ามา นางที่คล้องไปยังแขนของจงซานแหละ กูเย่เย่เป็นอย่างไรบ้างข้าปล่อยลูกศรได้อย่างแม่นเลย ทันใดนั้นที่เห็นหญิงหลานที่ใกล้ชิดจงซานใบหน้าที่ยินดีตื่นเต้นก่อนหน้านี้กลายเป็นบูดเบี้ยวทันที แน่นอนพวกเขาคงไม่รู้ว่าเป็นหญิงหลานของพวกเราจงซานตอบพร้อมกับหัวเราะ กูเย่เย่เจ้าโซเซียงไปแล้วหรือหญิงหลานนั้นสอบถามออกมา อืมสำนักของเขานั้นอยู่ในภาวะวิกฤตเขาจะต้องกลับไปรายงานจงซานพยักหน้าเขาเห็นท่าทางเป็นกังวลในสายตาของเจ้าโซเซียงทว่าเขาก็ไม่สามารถเดินทางไปกับเจ้าโซเซียงได้วันนี้ที่เขาต่อสู้กับบรรพชนเฉียนเขารู้ได้อย่างแจ่มแจ้งว่าด้วยกำลังของเขานั้นไม่เพียงพอที่จะเสนอตัวเข้าไปช่วย ว่าแต่กูเย่เย่ได้สมบัติอะไรที่พวกเขานำมาแลกชีวิตหรอ หญิงหลานั้นกล่าวต่อ มุกคงหลิง จงซานบอกนางและอธิบายวิธีการใช้งาน ดวงตาของหญิงหลานั้นเปล่งประกาย กูเย่เย่ให้ข้าสักสองสามชิ้นเถอะข้าต้องการกำไลเก็บของและของวิเศษ จงซานส่ายหน้าไปมาพร้อมกับลูบไปที่ศีรษะของนาง เจ้ายังไปไม่ถึงระดับเซียนเทียนเลยอย่างไรก็ตามข้ายังมีเรื่องจำเป็นต้องใช้มุกคงหลิงทั้งสามอยู่ไว้กูเย่เย่จะมอบให้เจ้าในอนาคต หญิงหลานพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ก็ได้ทว่ากูเยี่ยๆท่านจะต้องให้ข้าเร็วที่สุดเลยนะ อืม แน่นอน จงซานพยักหน้าพอใจที่นางเข้าใจ เขาที่ยังคงลูบศีรษะของหญิงหลานอย่างเอ็นดู เทียนหนิงเอ๋อนั้นเค้นเสียงด้วยความโกรธ นางไม่รู้ทำไม นางต้องทำเช่นนั้น ศัตรูถูกจัดการหมดแล้ว พวกเราไปดื่มฉลองกันเถอะ ลิงเอ๋อไปกันเถอะ จงซานที่หันหน้าไปพูดกับเทียนหนิงเอ๋อ ไม่ ข้าเหนื่อย ข้าต้องการพักผ่อน เทียนหนิงเอ๋อนั้นหันหลังและกลับไปทันที ตรงไปยังที่พักของนาง จงซานขมวดคิ้วไปมาอย่างเงียบงันชั่วครู่ เทียนหนิงเอ๋อที่วิ่งออกมาทำไมไม่รู้ หยาดน้ำตาที่ไหลอาบไปบนใบหน้าของนาง นางที่วิ่งกลับห้องพร้อมกับเข้าซุกกับผ้าห่มและร้องไห้ น้ำตาที่เปียกโชกไปหมดก่อนที่นางจะค่อยๆรู้สึกดีขึ้นมา นางที่ร้องไห้กว่าชั่วโมง ถึงทำให้นางดีขึ้น นางรู้สึกสับสน นางเป็นอะไรไป ทำไมนางต้องเสียใจ นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่แม่ของนางจากไป ทำไมนางต้องเสียใจที่เห็นจงซานใกล้ชิดกับหญิงอื่นด้วยล่ะ หรือนี่คือสิ่งที่ท่านแม่ของนางเคยบอกไว้ ว่านางชอบเขาเข้าแล้ว นางชอบจงซานอย่างนั้นหรือ ไม่ นางชอบศิษย์พี่ใหญ่ไม่ใช่จงซาน ทว่าทำไมนางจะต้องร้องไห้ด้วยล่ะ อย่างไรก็ตาม หากคิดดูให้ดีแล้ว เมื่อคิดถึงจงซาน นางไม่สามารถสลัดเรื่องของเขาออกจากสมองของนางได้เลย เทียนเหงอนั้นนำไม้แกะสลักที่จงซานทำให้นาง ก่อนที่จะลูบคลำไปมาพร้อมกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่โดยนางไม่รู้สึกตัวเลย หากว่าเทียนสวินจือไม่เห็นบุตรสาวของตัวเองร้องไห้และยิ้มไปพร้อมๆกัน เขาคงดวงตาเบิกกว้างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น มันเป็นเรื่องที่อยากจะเชื่อลงได้ จงซานที่ส่งยิงหลานกลับไปที่พักแล้ว ตอนนี้เขากำลังได้รับผลข้างเคียงของวิชากายาเทพศูนย์ เขาก็เร่งรีบกลับห้องไปเพื่อพักผ่อนในทันที วันถัดมาที่กำไลเก็บของ ร่างโคลนที่ได้สังหารบรรพชนเฉียน และนำมันกลับมาส่งให้จงซาน ซึ่งได้ทำลายและนำศิลามิติกลับมานั่นเอง ร่างแยกของเขานั้นใช้มุกหงหลิงลูกหนึ่งสร้างกำไลเก็บของ และใช้ศิลามิติอีกครึ่งหนึ่งไป รูปร่างของร่างแยกเงานั้นพิเศษมาก ร่างแยกเงานั้นสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นเงาได้ หรือย่อขนาดเล็กลงจนมีขนาดห้าชุน และสามารถที่จะซ่อนอยู่ภายในเงามืด สามารถปล่อยกระบี่นิรันดร์ออกไปสังหารบรรพชนเฉียนได้ โดยร่างเงานั้นได้ซ่อนอยู่ในเงาของบรรพชนเฉียนตั้งแต่ที่เขาออกไปจากคฤหาสน์จง อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งของที่ใหญ่กว่าร่างของเขามาซ่อนเอาไว้ในร่างเงาได้ อย่างไรก็ตาม เวลานี้ด้วยการมีกำไลเก็บของทำให้ร่างเงานั้นสามารถที่จะเก็บของที่ใหญ่กว่าร่างได้ และย่อเงาลงจนมีขนาดห้าชุนได้อีกครั้ง คืนนั้น จงซานเข้าไปยังห้องลับซึ่งที่มีอันหวงนั่งขัดสมาธิอยู่ เขาที่ได้รับบาดเจ็บจากธนูสองลูกที่โจมตี ทว่าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก จำเป็นต้องฟื้นฟูและรักษาบาดแผลของตัวเอง จูเหริน อันหวงนั้นจะลุกขึ้นทันทีเพื่อทักทายจงซาน นั่งลงเถอะ ขอบคุณที่เจ้าช่วยข้าในครั้งนี้ จงซานกล่าวต่ออันหวงที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ ไม่เลย เป็นเกียรตินักที่ได้ทำงานเพื่อจูเริน อันหวงนั้นตอบกลับออกมา จงซานไม่ได้ห้ามที่จะไม่ให้อันหวนเรียกเขาเช่นนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขาตัดสินใจจะก่อตั้งประเทศขึ้นมา ในอนาคตเขาจะกลายเป็นกัวจิน หรือว่าเจ้ารัฐนะครับ เขาก็ต้องยอมรับชื่อเรียกขานนี้โดยปริยาย อืม ข้าต้องการให้เจ้าอยู่คฤหาสน์จงอีกสักพัก หืม อันหวงรู้สึกประหลาดใจ ข้ามีเรื่องต้องไปทำ ที่นี่ไม่มีผู้ฝึกตนระดับเซียนเทียนอยู่ ข้าเกรงว่าจะมีผู้บุกรุกเข้ามาตอนที่ข้าไม่อยู่ จงซานนั้นกล่าว จูเริน ไม่จำเป็นต้องกังวล ข้าจะต้องปกป้องคฤหาสน์จงเอาไว้ให้ได้ อันหวงพยักหน้า อืม นี่คือมุกคงลิงสองลูก ยิงหลานเองก็ต้องการพวกมัน ทว่าข้าไม่ต้องการให้นางในตอนนี้ เจ้านำมันไปใช้เป็นที่เก็บของและอาวุธวิเศษ จงซานนั้นกล่าว อันหวงนั้นขมวดคิ้วไปมา ภายในดวงตาของเขาค่อนข้างคาดหวังอยู่เหมือนกัน ทว่าได้ยินเช่นนั้นก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า คงจะดีกว่าถ้าให้ท่านหญิงยิงหลาน ข้าเองก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้ในตอนนี้ หลังจากนี้ค่อยหาใหม่ก็ยังได้ ไร้สาระ ข้าบอกว่ามันของเจ้า ดังนั้นมันก็เป็นของเจ้า จงซานวางมุกคงหลิงลงสองลูกใส่ไปในมือของอันหวง เห็นมุกคงหลิงในมือแล้ว อันหวงก็เงียบไปชั่วขณะก่อนจะพยักหน้ารับ ขอรับ จงซานพยักหน้าจากนั้นก็นำศิลามิติอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือมามอบให้อันหวง ข้าจะบอกวิธีใช้มุกคงหลิง เจ้าอยู่ที่นี่รักษาบาดแผลให้หาย พวกเราจะเดินทางพรุ่งนี้ ข้าคงไม่ได้มาลาเจ้าอีก ครับ อันหวงหยิบศิลามิติและพยักหน้า จงซานพยักหน้าและจากไป ไม่เพียงแต่จงซานที่เดินทางไปยังภูเขาป้าเหมิน ร่างเงาของเขาก็ต้องนำไปด้วย เนื่องจากจงซานนั้นอาจต้องเผชิญหน้ากับศัตรูผู้ทรงพลังที่เกินกว่าที่เขาจะคาดการได้ เช้าวันถัดมา จงซานก็ได้เรียกสองสาวมา นี่คือรองเท้าขับวายุที่ดิงเอ๋อให้ข้ามา ข้าในเวลานี้มีพลังฝึกตนที่ก้าวไปถึงระดับสูงแล้ว มีปราณแท้เพียงพอและเหนือกว่ารองเท้าเจ้านี่ ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์กับข้าแล้ว เจ้ามีพลังฝึกตนต่ำที่สุดในระหว่างพวกเรา ใส่นี่ไปจะช่วยให้เดินทางไปยังภูเขาป้าเหมือนได้ง่ายขึ้น จงซานยื่นรองเท้าให้กับหญิงหลาน ที่หนึ่งเอ๋อที่รู้สึกไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากที่เห็นจงซานมอบรองเท้าที่นางให้เขาไปให้หญิงหลาน จงซานที่สังเกตเห็นว่าเทียนหนึ่งเอ๋อนั้นอารมณ์ไม่ดีมาสองสามวัน เขาก็ตระหนักได้ว่าหญิงสาวทั้งสองคนจะขุ่นข้องหมองใจกันบางอย่าง ครั้งล่าสุดที่เทียนหนิงเอ๋อควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นั้นทำให้นางตกไปอยู่ในกับดักของจงตี้ และทำให้พวกเขาหล่นลงไปในหุบเขา การเดินทางครั้งนี้มีอันตรายยิ่งยวด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พวกเขาสามคนต้องเดินทางร่วมกัน เทียนหนิงเอ๋อนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ตราบเท่าที่หญิงหลานนั้นสามารถถอยออกมาสักก้าว ความสัมพันธ์ทั้งคู่ก็น่าจะดีขึ้น ดังนั้นแล้วจงซานจึงได้พูดคุยกับหญิงหลานก่อนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หญิงหลานเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะเป็นอย่างมากครับ แม้ว่านางจะไม่ยินดี ทว่านางก็สัญญาตราบเท่าที่จงซานกล่าว นางย่อมต้องเชื่อฟัง ขอบคุณพี่สาวลิงเอ๋อหญิงหลานกล่าวต่อเทียนหลิงเอ๋อ เทียนหลิงเอ๋อนั้นถึงกับตื่นตะลึงไปเหมือนกันนางคาดไม่ถึงว่าหญิงหลานจะเรียกนางว่าพี่สาวนี่เป็นครั้งแรกที่มีใครเรียกนางว่าพี่สาวเทียนหลิงเอ๋อนั้นไม่ใช่คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นถึงแม้ว่านางจะโกรธใครก็ตามเพียงแค่ไม่นานความขุ่นข้องหมองใจของนางก็เหมือนมันจะหายไปทันที อืมไม่เป็นไรเทียนหลิงเอ๋อนั้นกล่าว จงซานที่ให้หญิงหลานพูดยกยอนางโดยใช้คำว่าพี่สาวซึ่งง่ายที่จะสามารถขจัดความข้องใจของทั้งสองได้หญิงหลานเองก็เผยยิ้มอย่างเฉิดฉายบนใบหน้าของนางเช่นกัน หญิงหลานนั้นเรียกจงซานว่ากูเยเยียและเรียกเทียนหลิงเอ๋อว่าพี่สาวจงซานที่เป็นเหมือนกับสหายของเทียนหลิงเอ๋อ นางย่อมคิดว่าความสัมพันธ์ของนางนั้นเหนือกว่าเป็นธรรมดา